Duck Hunt เป็นวิดีโอเกมยิงปืนในปี 1984 พัฒนาและเผยแพร่โดย Nintendo เกมดังกล่าวเปิดตัวครั้งแรกในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2527 ในญี่ปุ่นสำหรับ Famicom และในอเมริกาเหนือในรูปแบบเกมอาร์เคด จากนั้นจึงเปิดตัวเป็นเกมเปิดตัวเครื่อง NES ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2528 และวางจำหน่ายในยุโรปหลังจากนั้นอีก 2 ปีต่อมา ติดตามชมไปพร้อมกันกับ Duck Hunt เกมล่าเป็ด วันวาน รีวิว ตัวเกมในช่วงแรกนั้น ได้รับการตอบรับที่ดีในช่วงกลางทศวรรษ 1980 แต่ภายหลังได้รับคำชม และการวิพากษ์วิจารณ์เล็กน้อย ในการทบทวนย้อนหลังก่อนเวอร์ชัน NES Nintendo ยังสร้างเกม Duck Hunt Laser Clay Shooting System ที่เปิดตัวในปี 1976 แต่เมื่อทำลงเครื่องคอนโซลให้เป็นวิดีโอเกมตามบ้าน Duck Hunt กลายเป็นความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ที่สำคัญ ทั้งสำหรับเกมอาร์เคดและคอนโซลในช่วงทศวรรษ 1980 ช่วยทำให้วิดีโอเกม Duck Hunt เป็นที่นิยม และขายได้มากกว่า 28 ล้านชุดทั่วโลก ในการที่จะเล่นเกม Duck Hunt นั้น ผู้เล่นต้องใช้ NES Zapper ร่วมกับโทรทัศน์แบบ CRT ในสมัยนั้น เพื่อยิงเป็ดที่ปรากฏบนหน้าจอ เป็ดจะปรากฏตัวครั้งละ 1 หรือ 2 ครั้ง และผู้เล่นจะได้รับกระสุน 3 นัดเพื่อยิงพวกมัน ผู้เล่นจะได้รับคะแนนเมื่อยิงโดนเป็ดได้ในแต่ละตัว ผู้เล่นจะต้องยิงเป้าหมายให้สำเร็จตามจำนวนขั้นต่ำเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ความยากจะเพิ่มขึ้น เมื่อผู้เล่นเข้าสู่รอบที่สูงขึ้น เป้าหมายจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นและจำนวนเป้าหมายขั้นต่ำในการยิงจะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ผู้เล่นจะได้รับคะแนนเมื่อยิงถูกเป้าหมาย และจะได้รับคะแนนโบนัสสำหรับการยิงทั้ง 10 เป้าหมายในรอบเดียว แต่น่าเสียดายในสมัยนั้น ตลับเกมไม่สามารถบันทึกข้อมูลการเล่นของผู้เล่นได้ Duck Hunt มีโหมดเกมให้เลือก 3 โหมด คือเกม A และเกม B จุดประสงค์คือยิงเป้าหมายที่เป็นเป็ดบินในพื้นที่ป่า และในเกม C เป้าหมายคือจานร่อนที่จะปล่อยออกจากมุมมองของผู้เล่นแล้วยิงมันให้โดน ในเกม A นั้นจะมีเป็ด1ตัวจะปรากฏบนหน้าจอ ในขณะที่เกม B เป็ดจะมี 2 ตัวที่จะปรากฏขึ้นพร้อมกัน ในโหมดเกม A นั้น อนุญาตให้ผู้เล่นคนที่ 2 สามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของเป็ดให้บินไปในทิศทางที่ต้องการได้ รูปแบบการเล่นเริ่มต้นที่รอบที่ 1 หากผู้เล่นเล่นจบรอบที่ 99 ผู้เล่นจะเข้าสู่รอบที่ 0 ซึ่งเป็นการล้างหน้าจอทั้งหมด แต่ก็มีบั๊กในโหมดเกม A ที่เกมจะมีพฤติกรรมที่ผิดปกติ เช่น เป้าหมายที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หรือไม่ปรากฏตัวออกมาเลย หลังจากเล่นผ่านทุกๆ 2 รอบเกมจะพาผู้เล่นไปยิงเป็ดในด่านโบนัส ซึ่งผู้เล่นจะต้องยิงเป็ดเพื่อทำคะแนนในเวลาที่จำกัด แต่จะเพิ่มเจ้าหมาน้อยกระโดดออกมาในบางจังหวะด้วย ซึ่งถ้าหากผู้เล่นเกิดยิงพลาดไปโดนเจ้าหมาน้อยเข้า การเก็บคะแนนในฉากโบนัสจะจบลงทันที แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกมกับเรา วันวานรีวิว